ก่อนอื่นเราก็เอามะเขือนะคะ1ลูก หั่นเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะท่านผู้ชมเราก็จะตั้งกระทะนะคะแล้วก็เทน้ำมันลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะเราก็จะใส่มะเขือลงไปทอดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามะเขือของเราเริ่มเกรียมแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะคนต่อเรื่อยๆสักพักนะคะ พอเราได้สีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะเขือที่ได้นะคะ รอจนเขาจะสะเด็ดน้ำมันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ ถัดมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ 2 กลีบค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกสดนะคะ 3 เม็ดค่ะ แต่หากท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบเผ็ดมากนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มพริกได้นะคะ จากนั้นเราก็โขลกให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้พริกที่จะไปใส่ในผัดมะเขือประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราก็จะใช้กระทะใบเดิมที่เราทอดมะเขือเมื่อกี้นะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกลงไปนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พอพริกกับกระเทียมส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูสับวันนี้ใช้แค่100 กรัมนะคะท่านผู้ชม ผัดจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ ใส่ซอสเห็ดหอมลงไปนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอผัดเต้าหู้แล้วก็น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ มะเขือที่เราทอดไว้เมื่อกี้ค่ะลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะใส่น้ำแป้งมันลงไปค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ 2ค่ะ 3 4ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ หรือว่าถ้าใครมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปได้นะคะ ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ
จากนั้นคนให้แค่ใบโหระพาสลบก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ผัดมะเขือของเราพร้อมที่จะจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ